ครับที่บอกว่าแทงขวาสบายนี่พี่ตอบเลยดิ เดี๋ยวโชว์ให้ดู
แทงไปตรงนู้นมันมีรั้วข้างหลังพี่
เออนั่นแหละเนาะ
ติดรั้วครับ
เออ ที่ส่วนที่ว่าขับนานหรือยังนี่มากี่ปีเลย
มา2 ปี
โอ้โห2 ปีที่ทำนาได้ฝีมือเนาะ
ข้างซ้ายนี่ติดถ้วยน้ำครับ
เนาะ เดี๋ยวมาดูอีกรอบครับ
ต้องลองให้
รอบนี้มาแล้วครับมาเลยพี่มาเลย นี่มันติดตรงนี้ครับนี่ผมให้ดูครับติดตรงนี้ครับนี่เสานี่ครับ เอาเลยพี่ เอกเอกเอก ได้ได้ได้อีกแล้ว เอกเอก เอก เอกเอก อีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยพี่อีกหน่อย เอกเอก เออ ดูข้างซ้ายบ้างครับ ครับ นี่ครับติดตรงนี้ครับ พี่เขาบอกเนาะพี่ศุภกิจเนาะ หลังที่ถามมาว่าขับนานหรือยังเขาพี่เขาบอก2 ปีครับ ยาวเลยพี่ยาวเลย เอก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  เอกพี่เอก เอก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  เอก พอ พอพี่พอ ครับ เออดูตรงนี้แหละ เอาละครับรอบนี้น่าจะผ่านครับ ดูมุมกว้างครับ อยู่ดีเหมือนกันครับ มีรอครับ เอกพี่เอก เอกเอกเอก เอกเอก เอก เอกเอกเอก เอกพี่เอก เอกเอกเอก อีกได้อีกได้พี่ ยกหน้าครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนี่ย ต้องใจเย็นที่สุดครับดูครับ รอบนี้น่าจะจบครับนี่เสาตรงนี้ครับ ตอบคำถามให้หายสงสัยนะครับพอดีพี่ศุภกิจเข้ามาเที่ยวนี้พอดีไงครับ เลยจับให้ชมเลยครับ รอบนี้ผ่านแน่นอนครับ ผ่าน โอ้โหแจ๋วมากเลย ไปแล้วไปแล้วผ่านแน่นอนครับ พี่ศุภกิจจัดให้ กดดันไหมเนี่ยพี่ กดดันไหม
ไม่แล้วครับผ่านไปแล้วพี่
<laughs> สบายสบายเนาะ ไปแล้วครับเร็วๆแล้ว
ถ้าให้คนที่เขาคอมเมนต์นะครับ ให้เขาดูตรงข้างหลังก็ได้ครับ มันมีรั้วอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวผมให้ดูถอยไปเสร็จให้ดูเนาะให้พี่ศุภกิจบอกกันครับ บอกว่าที่พี่คอมเมนต์นี่ให้ดูข้างหลังพ่อเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับแต่ถอยไปเรื่อยก่อน ยาวเลยยาวเลย ยาวเลย ติดแล้วพี่ โอ้กว่าจะได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ 3-4 นาทีครับถือว่าสุดอยู่นะครับ ประสบการณ์2 ปีนี่น่าจะโอ้โหไม่ธรรมดาครับ วิ่งล่องทั่วไทยครับ ขนส่งเจ๊อ้อม นิดนึงนิดนึงครับ เจ๊อ้อมพัชราครับจัดให้ครับขนส่งทั่วไทยครับบริการดีอย่างญาติมิตรครับโอ้โห ไปแล้วไปแล้ว นี่ขับมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยังไม่ได้นอนนะครับเนี่ยโอ้โหสุดจัดเลยครับรีบมาลงของครับ ถ้าเกิดเลย5 โมงเดี๋ยวลงไม่ทันเนาะครับคนงานเขาหยุดครับมีคนงานครับ ชั่วโมงเดียวเสร็จ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูครับตรงที่ว่าติดนะ นี่ตรงนี้ครับเสานี่แหละครับตัวการครับล้อมาถึงนี่ถึงนี่ครับรอยล้อครับ แล้วก็ ตกตรงนี้เนาะก็เลยยากครับ วงไม่กว้างเท่าไหร่นะครับเนี่ย ยาวเลยพี่ยาวเลย เอียกพี่เอียก เอียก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 พี่ เอียกเอียกเอียก เอียกเอียกเอียกพ่อพ่อพ่อ เดินหน้าหน่อยนึงพี่เดินหน้าหน่อยนึงหน่อยนึง หน่อยเดียว พ่อพ่อโอเคเรียบร้อยครับ รอบนี้แกบอกสบายสบายครับ <laughs> รอครับพี่ศุภกิจครับ ติดตรงไหนนะพี่ ผมก็ขับไม่เป็นเนาะ
โอ
จากตรงนี้แหละพี่
้ ผมก็
วงกว้างไหมพี่พูดถึงว่านี่กว้างไหม
ฝีมือไม่ถึงเลย
หรือแคบ ตีวงอะพี่ มันมีที่เลี้ยวเยอะไหมเพราะว่าบอกมีที่เลี้ยวเยอะอะ
ไอ้ตรงเนี้ยตรงข้างหลังเนี่ยคือว่า
นั่นแหละอธิบายเลยพี่
ถ้าเราถอยมาใช่ไหมครับ
ครับ
มันติดรั้วนี่
เออ
เราไม่เห็นด้วย
ใช่ใช่บังด้วยเนาะ
ไม่เห็นรั้ว ตรงนี้มันก็จะแคบหน่อย
อันนี้ก็เหมือนดูกว้างนะเต็มกว้างนะครับนี่
แต่เราต้องถอยมาอย่างนี้ปุ๊บ
ติดมานี่
เราวาดซ้ายไปอ่ะมันไม่พอมันโดน นู่น
เออนั่นแหละพี่อธิบายหน่อย
มันก็จะลงห้วยรถมันก็จะลงห้วย
เออนั่นแหละเออเอางั้นแหละพี่
เราก็เลยต้อง1 ที2 ที3
เออ
ที4 ทีเพื่อให้มัน
สรุปแล้วคนคอมเมนต์นี่เก่งกว่าพี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับเขาเก่งกว่า
เออเนี่ยเนาะ ระดับอาจารย์เนาะ
ต้อง
พี่ศุภกิจนี่ต้องยอมใช่ไหม
ผมก็ไม่เก่ง
เออได้แหละเนาะแต่ไปได้ทั่วไทยเนาะ
ครับ
วิ่งได้ทั่วไทยเนาะ
พอไปได้พี่
พอไปได้มาได้เนาะ คนเราเรียนรู้ไปเรื่อยพี่โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง
ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยครับ
การแจ้งเตือน เออขอบคุณสวัสดีครับ